I'm coming. I'm coming, baby. I'm coming.
อืมโอ้แต่ผมชอบภาพที่
ที่เราไปเราจะเจอนะครับ
มีพระนะ
ครับ
อืม
ก็เป็นเอกลักษณ์ประจำ
อืม
ของประเทศลาวที่เวลาไปถึงหลวงพระบางยังไงต้องไปตักบาตรข้าวเหนียวให้ได้
โอ้ แล้วเรานอนหลวงพระบางกี่คืน
นอน2 คืนครับ
เออผมก็เลยจะถามเรื่องนี้เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าไอ้หลวงพระบางเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆแต่เป็นเมืองมรดกโลกไอ้คันเราจะไปขับโฟร์วิวตัวตัวตัวมันก็คงวุ่นวาย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับ
เราใช้โฟร์วิวไหมในนั้น
อ๋อไม่โฟร์วิวครับถนนปกติเลยเหมือนกรุงเทพนี่เอง
เราใช้อะไรครับ แล้วเราใช้อะไร เลยเดิน
ขับรถไปจอดสถานที่ต่างๆแล้วก็เดินเที่ยว
อ่า
ช้อปปิ้งต่างๆครับ
อ๋อ แล้ว ผมเคยเห็นในโปสการ์ดบางโปสการ์ดมันมีจักรยานเราไปเช่าจักรยานได้ไหม
ได้ครับในตัวเมืองของหลวงพระบางเนี่ยก็มีจักรยานให้เช่าแล้วก็ขี่เที่ยวรอบๆเมือง
อ่า เรามีปล่อย free time ไหมผมไม่อยากไปกับคุณน็อตละผมอยากปั่นจักรยานเที่ยวกันสองคน
ได้ครับก็มีช่วงตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยที่จะให้ไปช้อปปิ้งตรงตลาดไนท์หรือว่าจะไปเดินขึ้นภูสีนะครับที่หลวงพระบาง
อ่า อ๋อ แล้วผมต้องเชื่อคุณน็อตตลอดไหมผมไปเนี่ยผมอยากจะออกไปอยู่ข้างนอกออกไปเรื่องของผม
อ๋อคงจะลำบากนิดนึงนะฮะการขับคาราวานเนี่ยจะต้องมีที่สำคัญคือ trip leader เป็นคนนำคาราวาน
อืม ครับ อืม เพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเชื่อใครด้วย
อ๋อเหรอ
แล้วไปงานนี้ต้องเชื่อคุณน็อต
<laughs> ถูกต้องครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของคาราวานทั้งคาราวานนะครับในการขับรถจะต้องเชื่อฟัง
อืม ครับ อืม
trip leader แนะนำ
อืม
ทุกครั้ง
แล้วขับรถผมปวดท้องฉี่ทำไง
แจ้งผ่านทางวิทยุสื่อสาร
แล้วผมหลบไปฉี่แล้วเดี๋ยวผมขับตามเข้าขบวนได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะอย่างนั้นถ้าเกิดขับตามเข้ามาก็ไม่ทราบแล้ววิ่งไปเส้นไหนเผื่อจะมีการ
อ๋อ อ่าแล้วเกิดฉี่จะลาดอยู่แล้วทำไงอ่ะ
แจ้งผ่านปุ๊บ
หรือว่าให้ผมกดกระจกลงพุ่งออกไปข้างนอก
ถ้าอย่างนั้นคงแนะนำคอนฟอร์ต
<laughs>
ร้อยติดไปแล้วครับ
อ๋อผมนึกว่าเออจอดก็จอดไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้ไม่ไปแล้ว
<laughs> ครับ อ๋อไม่ต้องห่วงครับก็เส้นทางแต่ละจุดเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าจะจอดแวะห้องน้ำตรงจุดไหนบ้าง
ก็คือถ้าเกิดว่าเหนือบากกว่าแรงจริงก็วอบอกซะเราคงไม่ใจไม้เส้ละกรรมว่าพี่คะหัวขบวนมาจอดปลายช่องแล้วค่ะ
ครับผม ได้ ครับ
ยังไงก็ต้องตามไปอย่างนั้นคือเราก็บอกกันได้ใช่ไหม
มี อย่างบางครั้งนะครับไม่กล้าแจ้งผ่านทางวออายครับผู้หญิง
อ่า อ๋อเพราะว่าจะไปบอกว่า
message
คุณน็อตคะ เออคือปวดขี้มาก
รถเบอร์อะไร <laughs> มีครับมีเขาไม่กะไม่ อยากอาย
<laughs> เออ
มีส่ง message SMS มาครับ
เออ
คุณน็อตคะจะขอเข้าห้องน้ำด่วนค่ะ
เออ
สถานีต่อไปที่ไหนคะ
เออโอ้โหนี่แล้วกว่า
จะเป็นอย่างนั้นครับ
message จะเข้าหาคุณน็อตคิดดูฮะมันผ่านต้องผ่านการพิมพ์กว่าคือท่านผู้ชมต้องลองรู้สึกตอนนะฮะตอนที่ขนลุกอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขนลุกไปพิมพ์ไปแล้วกว่าจะส่งอีกผมว่า ถึงช่วงส่งคงออกมาพร้อมกันกับส่งแหละครับ
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับพอถ้าแจ้งว่าด่วน
<laughs> อ่า
เราจะหาจุดจอดปุ๊บ
แล้วเบรกเอี๊ยด
มีห้องน้ำ
อ๋อ
กางเต็นท์เรียบร้อยให้ท่านเข้าเลยนะฮะเพราะว่า
อ๋อ อ๋อดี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 แล้วเราเอาเต็นท์ไปไว้ในกระบะรถหลังเราได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับ <chuckles> เราก็
อ๋อไม่ได้ ก็แบบว่าพอเราถ่ายเสร็จขี่ๆไปขับๆไปลมก็ตีกระจายออกไปคันข้างหลังเองอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปเพื่อรักษาวัฒนธรรมเขาด้วยเดี๋ยวสกปรกครับผม
อ๋อโอเคไม่ใช่ว่าไปอึเปะปะละลาน
ครับ
เพราะผมที่ถามเรื่องนี้เพราะอะไรวะผมเคยไปอินเดีย
ครับ
แล้วคนอินเดียเนี่ยเขาอึกันยังไงรู้ไหมขับรถอยู่เนี่ยมันก็เอาหน้ามองเราแต่ตูดมันอะอึอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็บางลานเป็นหญ้าไอเป็นทรายนะมันก็อึกันเต็มลานทรายหมดอันเนี้ยประเทศอินเดีย
<chuckles> ผมว่า สงสารคนขับรถตามหลัง
ฮะอันนี้น่าสนใจ
นะฮะ ครับ
แล้วรูปที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นตลาดที่ไหนครับ
อ๋อตลาดไนท์ครับตลาดไนท์ที่ตัวหลวงพระบางตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะปิดถนนทั้งเส้นเลย
อ๋อ ครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเดินตลาดนะครับ
อืม
จะสังเกตดูว่าจะมีทั้งฝรั่งทั้งคนไทยซึ่งที่นั่น
อืม ฝรั่งนี่ไปนะไปหลายที่นะ
เงินบาท เงินบาทสามารถใช้ได้
อ้าวเหรอ
คนขายพูดภาษาไทยคล่อง
โอ้โหแต่ว่า
ไม่ต้องห่วงเลยครับตรงนี้
พูดถึงภาษาไทยภาษาลาวเนี่ยก็พี่น้องกัน
ครับ ครับใกล้เคียงกัน
คุยกันสื่อสารรู้เรื่อง
ครับ
นะเพราะว่าบางทีเขาพูดก็เหมือนอีสานอะใช่ไหม
ครับ
เขาพูดมาเราก็ฟังรู้เรื่อง
ครับ
นะครับก็สิ่งนี้เราเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมสำหรับเดินทางไปเที่ยวประเทศลาวเพราะว่าบางคนเนี่ยที่เป็นคนไทยเวลาออกนอกประเทศจะกลัวเรื่องภาษาไม่กล้าพูดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าประเทศลาวเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่เหมือนบ้านเราพูดไปเหอะเขารู้เรื่อง
ถูกต้องครับ เหมือน ครับ
แล้วเขาพูดมาเราก็รู้เรื่องฟังกันรู้เรื่องนะครับก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้ง่ายอันนี้
ครับ ครับก็เป็นเหมือนเมืองพี่เมืองน้อง
ครับ
นะครับ
มีอะไรน่าสนใจครับในตลาดเนี่ยผมเห็นมีอยู่
ในตลาดเนี่ย คนที่ไปเนี่ยส่วนใหญ่จะสังเกตดูว่าไปเลือกซื้อผ้าซิ่น
อืมสิ้นอีกแล้ว
ของพื้นเมืองนะครับโคมไฟต่างๆที่ค่อนข้างสวยงามนะตอนกลางคืนนะครับ
อืม อืม อืม
อาหารการกินก็มีนะครับสามารถที่เดินช้อปปิ้งได้นะครับ
อืม
สังเกตดูจะค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีจุดที่แวะให้นั่งพักผ่อนมีรูปภาพมาขายแล้วก็ของจากท้องถิ่นที่เป็นชาวบ้านนำ
อืม อืม
ทำจากมือนะครับแล้วมาขายข้างทางนะครับสองข้างทาง
อ๋อก็เห็นเป็นดิบๆเลยว่างั้น
ถูกต้องครับ
นะครับก็น่าสนใจน่าท่องเที่ยวอาหารการกินเหรอครับ
อาหารการกินเหมือนประเทศไทยเลยครับ
เพราะเขากินข้าวเหนียวนะ
ไม่ต้องห่วงเลย มีข้าวสวยด้วยครับ
อ๋อมีข้าวสวยด้วยอ๋อแล้วข้าวเขาเป็นข้าวบ้านเราไหม
ถูกต้องครับ ไม่ต้องห่วง ข้าวเหมือนกันเลยครับ
อ๋อก็พูดง่ายๆคือ ไปเหอะ
ครับ
อืมสนุก
ทางประเทศลาวเนี่ย เขาจะทานปลาค่อนข้างเยอะถ้าไปนะฮะเพราะว่าเขาติด
อ๋อเพราะว่าปลาเขาเยอะ
ถูกต้องแล้วก็ติดแม่น้ำโขงเขื่อนน้ำงึมอย่างเงี้ยฮะเขาจะมี
อืม ครับ ครับ
ทรัพยากรทางด้านนี้เยอะ
ถ้าเกิดใครชอบทานปลานะครับท่านผู้ชมคุณน็อตแนะนำแล้วว่าโปรแกรมนี้เนี่ยปลาเยอะทีเดียว
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับมีหลายชนิดทีเดียว
ครับ
นะครับเขากินปลาทองกันไหม
อ๋อไม่ครับแต่น้องปลานี่
น้องปลามีใช่ไหม
โอเคเลยครับครับ
น้องปลาเก็บไว้ก่อนนะฮะช่วงนี้ก็สำหรับรายการต่างๆนะครับที่คุณน็อตกำลังจะนำเสนอเนี่ยอันนี้เป็นส่วนเดียวเท่านั้นเองซึ่งเป็นหลวงพระบาง
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ซึ่งทริปหน้าเนี่ยเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่า
ครับ
พม่าก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าไปทีเดียวแต่สำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากหลวงพระบางนอกจากความสวยงามนอกจากวัฒนธรรมแล้วเนี่ย
น่าสนใจ ครับ
ในส่วนของหลวงพระบางเองคุณน็อตแนะนำอะไรอีกครับ
ครับ ในส่วนของหลวงพระบางถ้ามีโอกาสได้เดินเที่ยว
ครับ
ลองดูนะครับว่าการใช้ชีวิตประจำวันในตัวเมืองแล้วก็ของคนของเขาเนี่ยใช้ชีวิตยังไงบ้างเขามีชีวิตที่ไม่รีบร้อนเหมือนเรา
อืม อืม ครับ อืม เอาไก่ไข่ดาวก็สั่งตอนนี้กินเช้าสั่งเช้ากินเที่ยงเงี้ย
ผมไปผมยังไม่เคยเจอกะเพราเลยครับ <laughs> ก็การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาเป็นวัฒนธรรมของเขาคือเป็นคนขี้อาย
<laughs> เออ
นะฮะการทำงานอะไรต่างๆเขาจะไม่ ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่แล้วก็เวลาที่จะไปร้านอาหารต่างๆเขาหรือว่าไปสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะพยายาม
อืม
take care ดูแลเราค่อนข้างดีนะครับ
ปฏิบัติเลยแหละใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นวดเฟ้นมีความสุข
<laughs> ครับ
น่าไป
ครับ
นะครับสำหรับหลวงพระบางนะครับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยไปนะครับแล้วหลายคนที่เคยไปเวียงจันทร์มาก่อน
ครับ ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องเวียงจันทร์กับหลวงพระบางแตกต่างกันไหมเรื่องวัฒนธรรม
ครับ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับไปที่ตัวของเวียงจันทน์เนี่ยเวียงจันทน์เป็นเมือง
อืม
ที่มีรถราค่อนข้างหนาแน่นมีตึกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม คือเป็นเมืองหลวงว่างั้นอ่ะ
ถูกต้องครับแต่พอเข้าไปผ่านจากตัววังเวียงแล้วเข้าไปสู่หลวงพระบางเนี่ยจะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งทันที
อืม
เมืองเขาจะเป็นเหมือนเมืองเก่าๆเหมือนเชียงใหม่เมื่อ20ปีที่แล้วประมาณอย่างนั้นเลย
อืมเคยมีคนเรียกหลวงพระบางเป็นเมืองลับแล
เหรอครับ
อาจจะได้ไหม
น่าจะได้เพราะว่าการเดินทางสมัยก่อนคงค่อนข้างลำบากเพราะว่า
อืมเพราะว่าอยู่ในหุบเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับการเดินทางสมัยก่อนก็ต้องใช้เวลากัน2วันถึงจะถึงนะฮะค่อนข้างลำบากนิดนึง
อืม โปรแกรมนี้ไปเมื่อไหร่คุณน็อต
โปรแกรมนี้จะไปเดือนตุลาคมนี้นะครับไป
โอ้ยยังมีเวลาครับท่านผู้ชมอืม
ครับ ช่วงประมาณ20ถึง24 ตุลาที่จะถึงนี้ครับ
อืม อืมน่าสนใจครับถ้าสนใจก็เข้าไปในเว็บไซต์บอกเว็บไซต์อีกทีหนึ่งครับ
ครับ www.vigoupdate.com ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับที่จะไปท่องเที่ยวกับคาราวานหลวงพระบางในครั้งนี้ก็ลองเข้าไป
ครับ
search ดูที่ Google นะครับพิมพ์คำว่า
ครับ vigoupdate.com ครับ
หรือถ้าอย่างไรเนี่ยนะครับบอกเบอร์โทรไปก่อนทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีซับไตเติลข้างล่างนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย
ครับ ครับผม
เบอร์โทรที่ติดต่อคุณน็อตเบอร์อะไรนะ
โทรเข้ามาเบอร์ 0816252633 ครับผม
ครับอีกครั้งหนึ่งฮะ
0816252633 ครับ
ครับอีกครั้งหนึ่งฮะ
ผมว่าน่าจะทราบแล้วนะครับ <chuckles>
ครับนะครับก็ถ้าสนใจนะครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่คุณน็อตได้บอกไปแล้วทีนี้ผมฝากท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะท่องเที่ยวตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่มีประสบการณ์หลายคนเคยเที่ยวกับทัวร์หลายคนเคยไปเที่ยวเองอันนี้เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าเราขับรถไม่เป็นเราพูดถึงขับรถไม่เป็นแล้วผมอยากไปมากๆแล้วผมไม่มีเพื่อนขับรถด้วย
ครับผม ครับ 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 ครับ
คุณน็อตมี support ไหม ยกตัวอย่างเช่นที่บอกถามว่า
ถ้า
support ก็คือสมมติว่าคุณน็อตมีลูกค้าคนหนึ่งจะไปมีคนหนึ่งเขามีที่นั่งว่าง
ครับ ใช้วิธีการจอย ได้ครับ
แล้วผมสมมุติผมเนี่ยไป2คนแต่ผมไม่อยากให้ใครมานั่งด้วย
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ผม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาคนไหนที่คุณน็อตรู้จักแล้วเขาสามารถที่จะไปจอยได้
มีครับ
ก็ให้เขาไป
มีลักษณะที่ว่าไปสองคนแล้วก็อยากจะมีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยเขาก็จะแจ้งผ่านทางผมมา
อืม อืม
เผื่อมีสมาชิกท่านใดที่ไม่มีรถอยากจะติดรถไปด้วยก็ได้ครับผม
อืมอ๋อเห็นไหมครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไปแชร์ค่าน้ำมัน
อืม
ค่าเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับว่าไอเราไปเนี่ยบางครั้งเราไม่รู้จักใครแต่คุณน็อตเขาก็มีเรื่องนี้นะครับ
ครับ
support เอาไว้สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปอาจจะไปซักถามว่ามีใครพร้อมที่จะให้มีผู้ติดตามที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็ไปร่วมทางกัน
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าเขาไปไอ้พวกนี้จะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะว่าคุณน็อตคงจะต้องสกรีนให้เราส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ถูกต้องครับสำหรับการเดินทาง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับงั้นให้คุณน็อตฝากท่านผู้ชมครับว่า อยากจะไปอย่างนี้ทำอย่างไรเตรียมตัวอย่างไรน่าสนใจอย่างไรสำหรับโปรแกรมนี้เผื่อท่านผู้ชมก็จะสนใจและติดต่อกลับมาครับ
ครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเดินทางในรูปแบบคาราวานนะครับอยากจะให้ลองมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ท่านไม่ต้องเตรียมอะไรมากเพียงมีรถหรือไม่ก็ร่วมเดินทางพร้อมกับเพื่อนนะครับติดต่อมาทางเราแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูแล ทั้งหมดให้ท่านเองท่านพร้อมเราก็พร้อมเดินทางครับ
ครับค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ
อ๋อไม่สูงครับ
โปรแกรมนี้เท่าไหร่
เราไป โปรแกรมเดี๋ยวต้องดูอีก
ตั้งราคายัง
ยังครับ
งั้นเป็นโอกาสดีท่านผู้ชมอันนี้ผมรู้ว่าท่านผู้ชมคิดอะไรอยู่ในใจ
ครับ
ถ้าคุณน็อตตั้งราคาแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมโทรไปหานะครับเอ่ยชื่อรายการผู้ชายติดมันของเรามีส่วนลดไหม
ครับ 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 อ๋อให้เลยครับ
นะครับก็ถ้ายังไงสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางคุณน็อตนะครับกับเว็บไซต์เมื่อสักครู่เว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับ vigoupdate.com ครับ
ครับสำหรับในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณน็อตนะครับที่มาให้ภาพที่เราเห็นอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มาแนะนำในโปรแกรมคาราวานหลวงพระบางในครั้งนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm coming. I'm coming, baby. I'm coming.
ครับท่านผู้ชมครับรายการของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับที่ชมรายการของเราจนวินาทีสุดท้ายเลยเห็นไหมครับว่ารายการผู้ชายติดมันของเรานั้นเนี่ยนะครับมีความเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ชายแต่เห็นหลายคนบอกว่าผู้หญิงบางคนดูได้ไหม ผู้หญิงก็สามารถที่จะติดตามรายการของเราได้ จะได้รู้ว่าผู้ชายเขาไปที่ไหนกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับที่ชมรายการของเราไว้พบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ สองทุ่มครึ่ง ถึง 4 ทุ่มนะครับทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเราต่อถ้าดูไม่ทันอย่างไรนะครับไปพบกันที่ www.tidmun.com นะครับ TIDMUN นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ